ฮัลโหล สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับซีรีส์มหากาพย์ชีวะ หนึ่งร้อย ข้อ ข้อที่ สี่สิบห้า และเด็กๆ อยู่กับครูฝ้ายนั่นเองนะคะ ยังไงถ้าเด็กๆ ติดตามมาหลายข้อแล้วยังไม่ได้กดไลค์ กด subscribe ฝากกดด้วยนะจ๊ะ เรามาดูกันในส่วนของข้อนี้นะคะ ข้อนี้เนี่ยชีวะมันมีเรื่องของ keyword หนูหา keyword ของข้อนั้นให้เจอ กระทรวงสาธารณสุขได้แนะนำตารางการฉีดวัคซีน วัคซีนลูกวัคซีน วัคซีน อ่า พูดถึงเรื่องวัคซีนแล้วก็ปวดตับปวดใจนะคะ ปวดทุกอวัยวะในร่างกายเลยเนาะ เออ ทำไมเนี่ย ทำไม ทำไม ขนาดว่าเป็นประเทศเดียวในโลกที่เสียเงินซื้อวัคซีนแล้วก็ยัง ก็ยังช้าอีกนะคะ อ่า เพราะใคร เพราะใคร คอมเมนต์มา เพราะใครนะคะ โอเค เดี๋ยวจะอินเกินไปนิดนึง กลับมาที่โจทย์นะคะ การฉีดวัคซีนป้องกันโรคสำหรับเด็กไทยตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ สี่ถึงหก ปี กันที่ทารกแรกเกิดได้รับวัคซีน บี ซี จี ป้องกันโรควัณโรคนั่นเองนะคะ ปัจจุบันโรควัณโรคนี่ก็ยังมีอุบัติการเกิดขึ้นเหมือนกัน แต่ว่าน้อยมากๆแล้วนะคะ เพราะเรามีวัคซีนนั่นเอง ผลกระตุ้นการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดใดมากที่สุด keyword คือวัคซีนลูก วัคซีนเนี่ยมันเป็นภูมิคุ้มกันที่เราสามารถสร้างขึ้นได้นะคะอ่า แต่มันเป็นภูมิคุ้มกันแบบที่เราสร้างเองนะลูก คือวัคซีนเนี่ยเทียบง่ายๆเหมือนเราฉีดเชื้อที่มันแบบว่าอ่อนแรงไปแล้ว ไม่ได้ฉีดเชื้อจริงจังนะ ไม่งั้นก็คือตายนะคะ เออ อันนั้นคือให้ไปติดโรคเองดีกว่า ก็คืออาจจะเป็นเชื้อตาย แอบวัคซีนเชื้อตาย อย่างเช่นซิโนแวค ซิโนฟาร์ม เป็นพี่น้องกันนะคะ อ่า ก็จะมีวัคซีนหลายแบบเชื้อตายเอย ท็อกซอยด์ของเชื้อเอย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เหนือสิ่งใดเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นวัคซีนเนี่ย มันคือภูมิคุ้มกันแบบก่อเอง ก่อเองคือยังไง อยู่ไปสร้าง อ่า หน่วยงานที่จะมาต่อสู้กับโรคในอนาคตเองนะจ๊ะ ฉันแค่มาซ้อมมือให้เฉยๆ วัคซีนกล่าวไว้ คือเหมือนเป็นแค่ตัวซ้อมก่อนที่เราจะเจอตัวจริง คือพอเราเจอวัคซีนร่างกายก็จะได้เรียนรู้ละ แล้วก็มีกลไกการสร้างสิ่งที่เรียกว่าแอนติบอดีออกมานะคะ พอเราเจอเชื้อจริงๆ เราก็จะสามารถต่อสู้กับเชื้อโรคได้ แล้วก็ไม่ป่วยนั่นเอง หรือบางครั้งอาจจะป่วยได้ถ้าฉีดวัคซีนเป็นระยะนานแล้วไม่ได้รับการกระตุ้นนะคะ อันนี้ต้องบอกข้อแม้ไว้นิดนึงนะคะ โอเค ทีนี้เขาถามว่ามันจะไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวชนิดไหน โอเค เรามารู้จักเม็ดเลือดขาวแต่ละชนิดกันก่อนนะคะ ตัวแรก basophil นะคะ จะสังเกตว่าข้อสอบเนี่ยเขาจะเขียนแบบทับศัพท์นะ เขาจะไม่เขียน B A S O P H I L อะไรเงี้ย แล้วก็ข้อสอบเรื่องเม็ดเลือดขาวเนี่ยจะไม่ค่อยเน้นที่แบบติดสีอะไรติดสีอะไรเท่าไหร่เนาะ เหมือนจะเคยมีบ้างเป็นแค่ส่วนประกอบหนึ่งของโจทย์ แต่ว่า ไม่ได้เน้นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเวลาเราอ่านข้อสอบอ่านหนังสือสอบเนี่ย เน้นให้ถูกจุด อย่างเช่นเบโซฟิลเนี่ยมันเอาไว้ทำอะไร มันออกมาตอนที่แบบมีเหตุการณ์อะไร มันกินเชื้อโรคหรือมันไม่กินหรือมันกินยังไง โอเค ในส่วนของเบโซฟิลนะคะ เป็นเม็ดเลือดขาวที่มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของฮิสตามีน ที่ถ้าแบบมีเยอะๆอ่ะ มันจะทำให้เกิดอาการแพ้ไง แพ้เกสร แพ้อากาศ แพ้นู่น แพ้นี่ แพ้อาหารนะคะ เพราะฉะนั้นเบโซฟิลจะเกี่ยวข้องกับฮิสตามีนนะคะ อ่า เกี่ยวข้องกับอาการแพ้ แล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของเฮปารินนะคะ อ่า เฮปารินเนี่ยจะช่วยเรื่องการแข็งตัวของเลือดนั่นเองเนาะ ถามว่า เบโซฟิลสามารถกินเชื้อโรคแบบฟาโกไซโตซิสได้ไหม ทำได้นะคะ แต่ว่าไม่เน้นไม่ใช่หน้าที่หลักของเขา พอจะนึกออกไหมคะว่าตัวไหนที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น professional phagocyte เออเป็น phagocyte ชนิดที่แบบเลิศมากค่ะ ฉันเกิดมาเพื่อ phagocytosis อย่างเงี้ย นั่นก็คือ neutrophil กับ monocyte นั่นเองนะคะ สองตัวนี้ นี่สองตัวนี้เลยที่จะเน้นในเรื่องของการกินแบบ phagocytosis ซึ่งบอกก่อนเลยว่า phagocytosis เป็นภูมิคุ้มกันแบบไม่จำเพาะนะไออีหน้าใดที่เป็นเชื้อโรคเข้ามา monocyte กับ neutrophil เข้าจู่โจมได้หมดนะคะ แต่วัคซีนเนี่ยมันไม่ใช่การสร้างภูมิคุ้มกันแบบไม่จำเพาะซะหน่อย มันเป็นการที่จำเพาะนะ เพราะฉะนั้นน่ะเราสามารถตัดพวกที่มันเป็นแบบภูมิคุ้มกันแบบทั่วไปได้เลยอะไม่จำเพาะอะ monocyte กับ neutrophil เนี่ยเขาเป็นเม็ดเลือดขาวที่เป็นแบบเน้นการ phagocytosis เลยนะ คือโดยเฉพาะ neutrophil เนี่ยไปถึงบริเวณที่ติดเชื้อก่อนเป็นตัวแรกเลยนะ neutrophil เทคนิคการจำคือ เฮ้ย ไอ้น้องใหม่มาแล้ว ไอ้น้องใหม่ ไอ้น้องใหม่อะไอ้น้องใหม่มาก่อนใครนะคะ new เนี่ยสะกด N E U นะ แต่ครูใช้คำว่า new แบบให้มันจำได้นะคะ สามารถรีดตัวออกนอกเม็ดเลือดได้ด้วยนะคะเออเพื่อไปยังเนื้อเยื่อ ปกติเขาก็จะลาดตระเวนอยู่ในเส้นเลือดใช่ไหมล่ะ หลอดเลือดอ่ะ อ่า monocyte ก็สามารถรีดตัวออกไปได้ monocyte เนี่ยเวลาที่ออกจากหลอดเลือดไปแล้วนะคะอ่าเวลาเขาออกจากหลอดเลือดไปแล้ว ตัว monocyte เนี่ยก็คือ macrophage คือตัวเดียวกัน แต่ macrophage คือ monocyte ที่เราเจอในเนื้อเยื่อนะคะอ่ารีดตัวออกไปได้เนาะสองตัวนี้เน้น phagocytosis นะคะเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นไม่ใช่แล้วแหละ ตัดทิ้ง basophil ก็ตัดทิ้งสองสามตัวนี้ตัดทิ้ง เหลือ lymphocyte กับ eosinophil eosinophil ให้ท่องไว้เลยนะคะ E พยาธินะ E พยาธิคือเขาจะทำเขาจะทำหน้าที่ในการปล่อยสารต่างๆ ออกมาเพื่อทำลายปรสิตหรือว่าพวกพยาธินะคะ ซึ่งพวกพยาธิเนี่ยมันจะถูกจับด้วยพวก ไอ จี อี อยู่แล้วด้วยนะ เพื่อเป็นการเหมือนล็อกเป้าให้ด้วยนะคะ นี่ก็คือ eosinophil เนาะอ่ากำจัดพวกพยาธิต่างๆ ซึ่งเนาะไม่น่าใช่ใช่ไหมข้อนี้ตัดทิ้งตอบ lymphocyte lymphocyte เนี่ยรับผิดชอบนะคะ เน้นๆเลยในระบบภูมิคุ้มกันที่มันค่อนข้างจำเพาะนะ มันจะมีส่วนของ B cell memory B cell ที่จะคอยจดจำได้ว่าแบบ อืม เคยเจอมาแล้ว ตอนที่ฉีดวัคซีนตอนนั้น ฉันจำได้ ฉันมีแอนติบอดี ฉันพร้อมที่จะเปลี่ยน duplicate เออไม่ใช่ duplicate ฉันพร้อมที่จะแบบว่าเปลี่ยนตัวเองไปเป็น ลิมโฟไซต์ที่สามารถที่จะหลั่งแอนติบอดีออกมาได้นั่นเองนะคะ ดังนั้นก็ตอบลิมโฟไซต์นั่นเองค่ะ ถูกต้องกันไหมข้อนี้ไม่ยากนะ ไม่ยากจำ concept ให้ได้นะคะจำ concept ให้ได้ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันในข้อถัดไปนะคะ ขอบคุณที่ให้ครูฝ้ายเป็นส่วนหนึ่งในชีวะ แล้วก็ขอบคุณที่ให้ครูฝ้ายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์ให้ครูนะคะ